หลงป่าทำไงดีครับ
ในป่านะครับ มันจะไม่มีอาหารครับ แล้วก็เราต้องหาอาหารอะไรกิน เช่นผลไม้เตะ เอ้ยขวดเบอร์ดี้ วิธีสองครับ หาที่พักครับ นี่ บ้านนั้นแสนสงบสุขของเรา อืมเข้าไปนั่งสบายสัตว์อุ๊ย วิธีสามครับ หาแหล่งน้ำครับ เพราะน้ำ
มึงชูนิ้ว มึงชูเลขสองที่แบบเมื่อกี้
เออไอสัตว์เออ หาแหล่งน้ำครับเพราะน้ำเป็นสิ่งสำคัญต่อมนุษย์เราและและมันมนุษย์เราครับผมลงน้ำมาแล้วหายกินของตอนแรก
อ่าเดี๋ยวนะครับ ผมขอคุยกับคุณหน่อยได้ไหมครับ ตากล้องงงมากเลยครับ มึงลงอยู่ในป่าแล้วมึงเห็นก๊อกน้ำได้ไง
กูวาร์ปมาบ้าน
ไอ้สัส คุย
จำ
โอเคครับ ก็เปลี่ยนคนบ้างนะครับสำหรับตากล้องนะครับ วันนี้ก็จะเป็นผมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการจุดไฟนะครับให้มาจะเดินไฟไม้แบบนี้
นี่มันวิธีที่สี่ไม่ใช่เหรอครับ
เออวิธีที่สี่โอเคงั้นก็ ถูไปเรื่อยๆนะครับ ถูไปเรื่อยๆ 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 ถูไปเรื่อยๆ
มึงก็รีบถูไอ้สัตว์
มึงเห็นไหมเนี่ยเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ย
เออ เร็วหน่อยตากล้องปวดขี้ไอ้สัตว์
อืม อีลงไอ้ทรมานไม่มีอะไรเลย อะไรติดก้นวะ ไอ้แจ็คฝนจุดต่อ โอเคครับวิธีสุดท้าย เราจะใช้ใบพายอันนี้โบขอความช่วยเหลือ ซึ่งเราต้องอยู่ที่สูง สูงพอแล้วสูงพอแล้วนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย มีใครมาช่วยกูด้วย โอเคครับก็จบไปแล้วครับสามห้าวิธีหลงในป่าแบบโง่ๆครับใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนของผมนะครับถึงแม้จะทำกวนตีนหน่อยมันก็ไม่ได้นะตลกนะ
ครับครับ
โอเคครับสำหรับใครที่ติดตามก็ติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยบ๊ายบายกลับ